โค้ชโอปป้าอิสานทำให้ฉันตื่นรู้ได้ยังไง คนส่วนใหญ่นะคะบนโลกใบนี้ ชอบอยู่ใน comfort zone นะคะ ชอบอยู่ในสิ่งเดิมๆ สภาวะเดิมๆ และความเป็นอยู่เดิมๆ จะมีความสุขในแบบที่เป็นอยู่ และคิดในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ ไม่ชอบที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักเท่าไหร่นักนะคะ นอกจากว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันมากระทบในชีวิตของเขา เข้ามากระทบในสภาพจิตใจของเขา นั่นเลยค่ะ มันถึงจะทำให้เขามีทางออก มันจึงจะทำให้เขาหาทางออกให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คนส่วนใหญ่ก็เลยเมื่อเจอเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบกับตัวเอง เขาจึงจะมองหาทางออก ซึ่งทางออก ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจะไปยังไง เราจะเดินต่อยังไง ครูนกยูงนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือน ก็มีเหตุการณ์บางอย่างค่ะ เข้ามากระทบ เช่นกันนะคะ ก็คือปัญหาทางด้านการเงิน ปัญหาทางด้านการเงินก็หมายถึงเราเป็นหนี้นะคะ ซึ่งมีจำนวนมาก จึงทำให้เราจิตตก และทำให้เราเครียดนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้น จึงทำให้เราเนี่ยหาทางออกที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยฉันจะออกจากตรงนี้ได้ยังไง ฉันจะปลดหนี้ได้ยังไง ฉันจะมีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้ฉันดีขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เองครูนกยูงจึงได้มาเจอคอร์สเรียนของโค้ชโอปป้าอิสาน ที่มันทำให้ครูนกยูงเนี่ยตื่นรู้จากตรงที่ว่า นิสัยเดิมๆของครูนกยูงเป็นนิสัยที่ไม่รู้จักการบริหารทางด้านการเงิน ไม่รู้จักออมเงิน ใช้จ่ายเงินแบบไม่เคยสร้างรายรับ ใช้จ่ายเงินโดยที่ว่าไม่คิด ไม่มีบัญชีรายรับรายจ่าย และไม่มีการบริหารจัดการเงิน ซึ่งตรงนี้เองมันเป็นจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างครูนกยูงนะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต เพราะฉะนั้น คอร์สเรียนที่ครูนกยูงได้เข้าไปเรียนกับโค้ชโอป้า มันทำให้ครูนกยูงตื่นรู้ว่าการที่เราจะใช้ชีวิตกับ อะไรบางอย่าง มันต้องมีเป้าหมาย การออมเงิน มันดียังไง ประโยชน์ของการออมเงิน มันทำให้เราเปลี่ยนยังไง จากการที่เราใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยนะคะ เรามาสร้างนิสัยในการออมเงิน มันอยู่ที่การตัดสินใจที่คุณจะออกจากปัญหาตรงนั้นได้ยังไงนะคะ เริ่มเข้ามาเรียนรู้การออมเงิน หลังจากที่ออมเงิน และเราก็ถูกสอนนะคะ ในคอร์สนั้น โค้ชโอป้าให้ความรู้ตรงที่ว่า เราจะออกจากทุกข์ได้ยังไง และเราจะต้องอยู่กับปัจจุบัน ปัญหาที่มันผ่านเข้ามา มันคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเรา ถ้าไม่มีตรงนั้น ถ้าไม่มีวันที่ครูนกยูงเป็นหนี้ มันก็จะไม่ทำให้ครูนกยูงเปลี่ยนแปลงจากคอร์สเรียนของโค้ชโอป้า ซึ่งตรงนี้ทุกๆคนอาจจะเจอปัญหาแบบครูนกยูงก็ได้นะคะ แต่หลายคนก็ไม่อยากเปลี่ยน หลายคนก็อยากไม่เปลี่ยนแปลงชีวิต ฉันอยู่ที่เดิมก็สบายดีอยู่แล้วนะคะ แต่โลกอนาคตนะคะ ไม่รู้มันจะเปลี่ยนอะไรอีก เราก็ยังไม่รู้นะคะ แต่วันนี้ถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ตื่นรู้กับอะไรสักเรื่อง จากโค้ชจากครูหรือจากอะไรสักอย่าง ที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้นะคะ